อันนี้คือถ้ำเชนนะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้าถ้ำนะครับเริ่มตั้งแต่ถ้ำหมายเลขสามสิบ ซึ่งถ้ำหมายเลขสามสิบเนี่ยทรุดตัวลง ที่เราเห็นด้านหน้านี้คือ ถ้ำหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบนะครับ ที่เราเห็นคนกำลังเดินเข้าไปนะครับนั่นคือถ้ำหมายเลขสามสิบสองซึ่งเป็น ถ้ำไฮไลท์หรือว่าถ้ำสำคัญหรือสวยงามที่สุดของ บรรดาห้าถ้ำแต่เราจะเข้าไปข้างในตอนนี้ให้เราทั้งหลายได้เห็น รอบบริเวณรอบๆก่อนนะครับจนถึงถ้ำสุดท้ายนั่นคือถ้ำหมายเลข สามสิบสี่นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาเนี่ยกลุ่มถ้ำของศาสนาจีนจะอยู่ทางด้านซ้าย เดินมาก็ไกลพอสมควรนะครับซึ่ง ทางใน จะมีรถบริการนะครับเป็นรถกอล์ฟรถไฟฟ้า ซึ่งนั่งได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง ท่าน ก็จะพาเรามาส่งหน้าถ้ำแล้วก็เดินขึ้นมา ประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ บริเวณกลุ่มถ้ำของศาสนาเชนเนี่ย <coughs> เราจะสังเกตว่า เทือกเขาจะไม่ค่อยสูงมากนะครับดังนั้นถ้ำ ที่เราเห็น ก็จะมีลักษณะ เตี้ย ก็วัดจากสายตาเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสองเมตรโดยประมาณนะครับคือจากฐานจนถึงยอดเขานี่คือประตูทางเข้าถ้ำหมายเลขสามสิบสองจะพาเราชม เฉพาะ ถ้ำที่สำคัญนะครับก็คือถ้ำหมายเลขสามสิบสองแล้วก็ถ้ำหมายเลขสามสิบสาม หากแม้ถ้าเราท่านทั้งหลายไม่ ไม่ทราบก่อนเบื้องต้น
ทีนี้ตอนที่เดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ
เวลาเข้ามาเราก็จะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นถ้ำ
ท่านจะเห็นพระพุทธรูปไหมคะ
เป็นถ้ำพุทธศาสนา
อันนี้ไม่ใช่พระพุทธรูปแต่ว่าเป็น
เพราะว่าการแกะสลัก
รูปเคารพค่ะของศาสนาเชน
รูปปั้นเนี่ยลักษณะเหมือนคล้ายๆ
ดูได้จากไหนค่ะนะคะตอนที่นั่งเนี่ย เอ่อแยกกันไม่ออกเลยระหว่างศาสนาเชนกับพระพุทธรูปค่ะ
คล้ายๆกันกับ พระพุทธรูปนะครับแต่ว่าไม่ใช่
เอ่อดูได้จากริ้วจีวร นะเพราะว่าถ้าเป็นเชนเนี่ย
ยกตัวอย่างอย่างเช่นด้านหน้านะครับที่มีวิหารแล้วก็
จะไม่มีริ้วจีวรค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ายืนเนี่ยดูได้จากไหนดูได้จาก
ประดิษฐาน พระพุทธรูปนะครับ รูปปั้นอันนี้คือ
ด้วยข้างใน
ตัวอย่างนะครับเบื้องต้นที่เราเข้ามาภายใน
อันนี้เป็น รูปค่ะนะคะ ของท่าน
ด้านหน้าพอดีมีรูปปั้น นักบวชสตรี พอดีในคณะมามีทั้ง ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ก็เลยบอกว่าให้เอาอธิษฐานขอ ที่หน้ารูปปั้นผู้หญิง แล้วก็เอามือไปลูบคำด้วยอธิษฐานขอแฟน แล้วก็มีคนเชื่อ อ่ะตอนนี้เราเข้ามาจุดศูนย์กลางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าโอ้นี่ชาวอินเดีย เขาก็มาชมนะครับ ก็มี รูปปั้นแกะสลักเยอะนะครับ ก็เป็นศาสดา ใน ของเชนนะครับของเชนอันนี้ถ้ำตรงนี้ก็โอ้โห แต่ฝากฝาผนังถือว่ายิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับยิ่งใหญ่ไม่แพ้ ของถ้ำพุทธของถ้ำฮินดูนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย ข้างหน้าก็เป็นวิหารใหญ่นะครับเป็นวิหารใหญ่ เมื่อกี้นี้อธิบายเรื่องของ ลัทธิหรือศาสนาเชนนะครับทั้งสองนิกายนะซึ่งปัจจุบันก็มีวัด อยู่ตามเมืองต่างๆตามเส้นสังเวสีก็มีนะครับอย่างเช่นสารนาถ อย่างเช่นกรุงราชคฤห์ ก็มี วัดเชน โอ้ ข้างในก็จะเป็นห้องโถงแต่ว่า โดยรวมเหมือนสร้างไม่เสร็จนะครับ หรือว่าเจตนาสร้างแบบนี้ก็ไม่มั่นใจ ก็ให้เราได้มารู้จักนะครับแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งแต่ว่า ไม่นำขึ้นไปนะครับ พาเราชม พอให้ได้รู้ อ่ะแล้วเราออกไปข้างนอกครับกินอับ อ่าอันนี้บันไดทางขึ้น ฮ่าออกมาด้านนอกค่อยช่วยหน่อยครับหายใจโล่งหน่อย อ่าข้างในอับนะครับ อากาศไม่ถ่ายเท เท่าที่ควร ท่านที่เป็นภูมิแพ้ก็ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง อันนี้จะครบรอบแล้วนะครับ มา ด้านมุมเราก็จะมาเห็น ก็จะมี ที่นั่งหรือว่าวิหารข้างในเล็กๆนะครับต้องก้มศีรษะเข้ามา อ๋อ อันนี้คล้ายๆกับปางนาคปกนะครับนาคปก มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเสียนเหมือนกันนะครับอันนี้คือ นาคปก อันนี้ปางนั่งสมาธินะครับ เนี่ยถ้าเราเห็นแบบนี้เราอาจจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเป็น ของพุทธหรือว่าเป็นของเชนนะครับแต่ให้สังเกตจุดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของริ้วจีวรนะครับของถ้าเป็นของศาสนาจีน ก็คือ จะไม่มีเครื่องนุ่งห่มคือไม่มีจีวรนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยแต่การแกะสลักเหมือนกันเพราะว่า ถ้ำศาสนาจีนในอโลราก็สร้างในยุคยุคสมัยใกล้เคียงกันนะครับก็คือตั้งแต่ ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อย หรือว่าในช่วงคริสต์ศักราชหกร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นศิลปะต่างๆก็จะใกล้เคียงกัน จุดสังเกตก็คือเรื่องของริ้วจีวรนะครับขององค์พระที่จะมีความแตกต่าง ระหว่างเชนกับศาสนาพุทธ เราจะออกไปข้างนอก <coughs> นะครับ มาคนอินเดียก็เยอะนะครับ ถ้าเราหันเข้ามาแล้วหันออกไปข้างนอก นะครับหน้าประตู ซ้ายมือก็จะเป็นช้าง นะครับจะมีแกะสลักช้างขนาดใหญ่นะครับเหมือนกับเขาไกรราช ซึ่ง ส่วนขวามือก็จะจะเป็น บัลลังก์ นะครับ ข้างบนก็จะมี รูปแกะสลัก นั่งอยู่บนเสาหิน ด้านหน้านี้นะครับ อันนี้คือถ้ำหมายเลขสามสิบสอง ก็พาเราทั้งหลายได้มาชม หนึ่งใน ห้าถ้ำ ส่วนที่เราเห็นนี่คือ ไม่ไหวนะครับที่นั่งอยู่นี่คือไม่ไหวแล้วหมดแรงนะครับ คือหมดแรงหรือว่าหมดสภาพ อ๋อธรรมสากัจฉา ที่ถ้ำวัดเชนนี่นะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
โตวาทีให้ฟังหน่อยครับเทศสักกันหน่อยครับ
โตวาทีอะครับ
นิมนต์ครับ
ด้านหน้านี้คือถ้ำหมายเลขสามสิบสามนะครับ ซึ่ง มีสองชั้นลักษณะก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับถ้ำทั่วไป แล้วก็ถ้ำหมายเลขสามสิบสี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็พาเราทั้งหลายได้มาเห็นหน้าถ้ำ ดังนั้นธรรมดา ห้าถ้ำของศาสนาเจนที่ อโรล่านะครับก็คือถ้ำหมายเลขสามสิบสองที่มีประติมากรรมการเจาะ <coughs> เขา ภายในก็จะมีวิหารรอบข้างก็จะมีห้องเราอาจจะเรียกว่าอาสมหรือที่ อยู่ของนักบวชศาสนาเจน แล้วก็ภายในก็จะมีวิหารใหญ่ ซึ่งได้พาเราทั้งหลายได้ ไปชมไปดูนะครับตรงนู้นเป็นเทือกเขา ให้เราได้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับดังนั้นในคลิป นี้ของการเดินทางมาที่ถ้ำอโรราเมืองออรังคบาดประเทศอินเดียก็ ขอจบคลิปไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจนะครับ ถ้าเราไป สถานที่ต่อไปนะครับภายในอินเดีย บางครั้งบางที่ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับ พุทธศาสนานะครับแต่ก็อยากให้เราได้เห็น การตั้งมั่นการเผยแผ่ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาต่างๆนะครับในดินแดนชมพูทวีปซึ่งถือว่า เป็นสถานที่น่าศึกษา มีโอกาสเดินทางมาก็เลยมาถ่ายทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รู้จักกันดังนั้นในคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้